ที่เหลือเจ็ดคนค่ะ น้องปอนนะคะ จักจันปูน เม มุกหมวยลี่ เวค่ะ
ครับผม
เอาแต้มเลยค่ะ
เจ็ดคนนะครับ อ่าเซตหลังนี้ก็มีสาวๆเยอะหน่อยนะครับ ถูกใจผมแซวตัวเองแซวตัวเองไปเรียบร้อย ครับผมอ่าแน่นอนอยู่แล้วครับพี่ก้องสาวๆเยอะแบบนี้ต้องถามก่อนเลยนะครับว่า เหนื่อยไหมครับ ที่ออกมาแล้วต้องเดินสาย
ถามใครก่อนสาวๆเหรอ
สาวๆเฉพาะสาวๆต้องเดินสายไปพบสื่อมวลชน
ไล่ไล่นี้ก่อนจะไม่งงนะ
ครับผม
หมวยลี่คนแรกเลยลูกเหนื่อยไหมลูกต้องเหนื่อยไม่เหนื่อยนะ ชอบเหนื่อยสู้ใช่ไหมสู้
สู้ค่ะไม่เหนื่อยค่ะ รู้สึกว่าเป็นการทำงานที่สนุกดีค่ะ เป็นอะไรที่เราไม่เคยเจอในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ก็ได้มาทำตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นความสนุกมากกว่าค่ะอาจจะมีแบบเหนื่อยหรือเพลียที่ต้องตื่นเช้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันเป็นงานที่เรารักก็สู้ค่ะ
จักจัน
แล้วจะต่อยังไงเลยเนี่ย ค่ะก็สนุกดีค่ะ ออกมาก็ทำงานทุกวันค่ะ แล้วก็รู้สึกสนุกไปกับมันค่ะ คือมันก็อาจที่จะมีแบบเหนื่อยๆบ้างแต่ก็คือแบบมันมันก็ยังสนุกมันก็อยากจะทำงานไปเรื่อยๆค่ะ
หมดแล้วหมดแล้วอีกสองคนไม่ไม่เหลืออะไรตอบแล้ว
มุกค่ะลูก
ค่ะหนูไม่เหนื่อยค่ะ คือหนูรู้สึกว่าเราได้ฝึกจากในบ้านมาแล้วบ้างเวลาตื่นเช้าหรือเวลาการทำงานร่วมกับคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอเราออกมาแล้วก็ได้ใช้ตรงนั้นนะคะ
ครับ
แล้วก็เลยหนูก็เลยรู้สึกว่าไม่เหนื่อยค่ะ
ก็มีระเบียบวินัยมากขึ้นด้วยครับผมอ่ะ
เว
เว
สำหรับเวเวก็ไม่เหนื่อยค่ะ รู้สึกว่า มีความสุขมากกว่าได้อยู่กับเพื่อนเพราะว่าออกคนแรกค่ะ คิดถึง เจอเพื่อนพร้อมกัน
ถามเวต่อเลย ใครในกลุ่มนี้บ้างคะที่ยังปรับตัวไม่ได้ ต้องมาสายทุกครั้งที่เวลานัด ทราบไหมเอ่ย
ถามทุกคนว่า
เวมาสายบ้างไหมลูก ตรงเวลาตรงตรงเวลา
ป่า
จักรจันทร์อย่าโยนให้กัน
น้องบ้านไกล
น้องบ้านไกลใครบ้านไกลบ้านไกลบ้างใครบ้านไกล
บ้านไกล
บ้านไกล
ไกลมากค่ะ
อยู่ไหนลูก
บางเข
บางเค
บางอะไรบางแค
บ้านงงบ้านเอง
โอ้ยต้องปรับเวลาเนาะต้องปรับเวลา
แต่มันก็สายไม่กี่ครั้งค่ะก็พยายามปรับอยู่
มีห้าวัน
สายสามเวลา
มีห้าวันสายสาม
อ่ะต่อต่อ
คำถามนี้อาจจะถามทุกคนรวมๆนะครับ เห็นว่าเข้าไปอยู่ในบ้านเนี่ยส่วนใหญ่น้ำหนักจะขึ้นกัน
อ่า
มีใครน้ำหนักขึ้นเยอะที่สุดครับ
แต่ของของของมือรี่
เผากันเองเลยอันนี้
มือรี่น้ำหนักลง
น้ำหนักลง
ลงกี่โลครับลูก
ลงมาตอนนี้ตอนนี้มาสี่โลค่ะ
สี่โลอ่ะ
ครับผม
เมย์ล่ะ
ผมขึ้นห้าโลครับแต่หกสองไม่หก
ไปแย่งเขากินใช่ไหมเนี่ย
แต่จะว่าโอเคนะ
แจ๊บแจ๊บแจ๊บ
ถ้าจะพัฒนาเป็นกล้ามมันจะหล่อกว่านี้นะ เพราะว่าเพราะของเราเจ้าที่เขามาเอาออดิชั่นแรกอะมันจะผอมนิดนึงขึ้นมาห้าโลเลยเหรอ
ครับ
เยอะนะพุงห้อยเลย จักจันล่ะขึ้นไหมลูก
ขึ้นขึ้นลงลงค่ะ
โอ้พี่ว่าขึ้นแน่
ขึ้นแปดโลลงสองโล
ขึ้นแบบขึ้นห้าลงสองอะไร แต่แต่ว่ายังไม่ถึงค่ะก็ประมาณนึงค่ะก็กำลังลดอยู่ค่ะลดอยู่
แล้วปอนล่ะขึ้นไหมคะ
น้ำหนักลงครับ ใกล้แล้วครับใกล้ความจริงแล้วครับลงมาห้าหกโลแล้วฮะ แต่มันก็ขึ้นบ้างเล็กน้อย ต้องลงครับไม่ได้ต้องลงครับ
แล้วแล้วปูนนะคะ
ครับผมของปูนก็น้ำหนักเท่าเดิมครับก็คือแบบว่าพยายามกินให้น้อยลงแต่ว่าแบบไปเล่น เล่นกล้ามกับพี่เมย์ซะมากกว่าประมาณนั้น
อ่าแล้ว
อะไรอะไร
มุกอะมุกอะมุก
ของหนูก็ขึ้นขึ้นลงลงค่ะคืออาทิตย์หนึ่งขึ้นแล้วก็อาทิตย์หนึ่งลงอะไรเงี้ยค่ะก็เฉลี่ยเฉลี่ยออกมาก็น้ำหนักเท่าเดิมค่ะ
อ่าโชคดีนะเก่งนะ เวลาลูก
ขึ้นขึ้นลงลง แต่ว่า
แต่จบที่ขึ้น
ขึ้นมากกว่า
ขึ้นมากกว่าใช่ไหมอาหารอร่อยเนาะ มาคนนี้เลยค่ะเขาบอกว่าถูกเรียกว่าเป็นเจ้าอ้วนหรืออ้วนในบ้านที่สุดเลยอยากรู้ว่าตัวจริงจริงขนาดไหนอยากรู้ ปอน
ครับใครคือปอนครับ
เมื่อกี้ออกตัวว่าน้ำหนักลงนะ
อ่ะจริงไหมแต่บ้านที่เธอว่าอ้วนน่ะ
จริงครับมันอ้วนอันแรก ไอ้โชว์กล้ามนี่คืออะไร
เรามาทำร้ายมันหรือทำร้ายผมเนี่ย
ไม่ได้ขับปอน
กินกระพงแตก
ปอน
โอเคนะ
ใช่แล้ว
ดูภาพไว้นะ
ครับผม
เป็นไงอายไหม
อายครับอันนี้อันนี้มันเป็นช่วงอาทิตย์แรกอาทิตย์แรกหนักผมขึ้นเจ็ดโลครับ
อาทิตย์แรก
อาทิตย์แรกที่เข้าในบ้านขึ้นมาเจ็ดโลขึ้นมาเจ็ดสิบสามครับ
อยู่ในบ้านนี่นะ
ขึ้นมาเจ็ดสิบสามครับแล้วก็หลังๆมามันมันไม่ค่อยลงค่อยลงค่อยลงครับ
ไปก่อนนะอาทิตย์แรกก็ไปในบ้านขึ้นมาเจ็ดโล
เจ็ดโลครับ
กินเลยคะ
ไม่รู้นะครับก็ขึ้นมาพืดพืดพืดผมก็งงเฮ้ยเจ็ดสิบสามเป็นไงเครื่องชั่งน้ำหนักไม่ดีหรือเปล่าตอนแรกผมโทษเครื่องชั่งน้ำหนักไม่ใช่ครับไปชั่งอีกอันหนึ่งเยอะกว่าเดิมครับ นั่นแหละครับเซ็งนะฮะ
อ่ะเอาละครับอย่างน้องปอนเนี่ยครับประสบปัญหาเรื่องน้ำหนักขึ้น
ครับ
มีคนหนึ่งที่ประสบปัญหาคือน้องมุกเห็นว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเสียงด้วย เป็นยังไงครับตอนนี้
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ
ดีขึ้นแล้ว
ก็ใช่ค่ะคุณหมอก็ให้ไป recheck อยู่เรื่อยๆก็ดีขึ้นแล้ว
ครับผม มีปัญหาเดียวกันเนาะใช่ไหม
ค่ะ
ต้องระวังเนาะ
อ่ะมาให้แก้ตัวดีกว่าว่า แต่ละคนเนี่ยอยากแก้ตัวเหมือนเมื่อกี้ห้าคนแรก ใน week แรกใน week ที่ผ่านๆมาใครอยากแก้ตัวอะไรบ้าง เอาของวิลลี่ก่อน
นั่น
นั่น
อ่ะก็เปลี่ยนกันแล้วเอาเวกันแล้วกันเว
ตะกี้เรียกแก้ตัว
นั่นนั่น
นั่น
นั่น
อ่ะเอาปอนแล้วกันปอนนะ
ได้ครับได้ครับผมขอร้องทุกเพลงเลยครับ
เราเล่นครับเราเล่นเรา
เอาปอนเลยปอนอยากแก้ตัว week ไหน
อ่า week ที่ผ่านมานะครับที่เพิ่งออกที่ออกมาครับ week โปรดิวเซอร์เลือกให้ครับ
น้องร้องเพลงอะไรคะ
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอจุดจุดจุดครับผม
คือโปรดิวเซอร์เป็นคนเลือกให้คุณ
ใช่ครับ
แล้วคุณออกจากบ้านในเพลงนี้
ใช่ครับ
แล้วคุณอยากต่อยโปรดิวเซอร์ไหม
อะไรนะครับ
คุณอยากต่อยโปรดิวเซอร์ไหม
ไม่ครับผมเป็นเด็กดีครับผมเรียบร้อย
อ่ะแก้ตัวเลยครับ
โอเคครับ คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
ไม่
ไม่เจอเจอกันกับฉันคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ เหงาใจคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่มีใครให้ทะเลาะไปไหนแล้วไม่มีไหลให้กอด แล้วเธอคิดถึงใคร
อ่ะปรบมือหน่อยครับ
อันนี้อันนี้เรียกแก้ตัว
อันนี้แก้ตัวอ่ะจักจันล่ะ
ค่ะก็ เออ
อยากแก้ตัว week ไหน
week จับคู่ออกจับคู่ออกคู่ค่ะ
จับคู่ออกคู่
ใช่ค่ะ
เพลงอะไรครับตอนนั้น
หนุ่มบ้าสาวบ้า
เราคู่ใครครับตอนนั้น
คู่ผมครับ
อ่ะแล้วเขายังไม่ออกเขาอยู่
น้องคู่กันเลยไหม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
week นั้นไม่มีคนออก
ใช่ค่ะ week นั้นไม่มีคนออกแต่ว่าอยากลองแก้ตัวเพราะรู้สึกว่าทุกคนคงคาดหวังกับท่อนนี้มากเลยค่ะ
อ่ะ
เพราะเพราะหนูก็ซ้อมทั้ง week เหมือนกัน
แล้วไหนลูก
วันจริงได้ลองไหม
วันจริงไม่ได้ร้องค่ะเลยขอมาแก้ตัวเพราะว่ารู้ว่าคุณครูทุกคนคงอยากฟัง
ต่อต่ออะไรค่ะ
ความเหงาเป็นคู่บัวคู่ลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนรา คนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาเมื่อสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน
อาปูนปูนปูนอยากจะแก้ตัว week ไหนคะ
ของปูนอยากแก้ตัว week แรกครับ เป็น week ที่ป้าแจ๋วบอกว่าเห็นเด็กอ้วนๆเต้นหน้าบานๆเป็นแปะยิ้มอยู่เงี้ยครับก็คือเหมือนตอนนั้นเรายังไม่หลุดกับเรื่องแบบคลาส acting หรืออะไรเงี้ยครับ ก็เลยแบบว่าอยากจะแก้ตัวเพราะ week แรกมันไม่ได้เตรียมตัวด้วย
เพลงอะไรคะ
ทุกอย่างครับ
ทุกอย่างนะคะ เพลงทุกอย่างนะคะเดี๋ยวแก้ทุกอย่าง
เพลงทุกอย่างครับผม
อะไรค่ะเชิญเลยค่ะปูน
แม้เธอจะมีใครไม่สำคัญ แค่เพียงเธอมองมาที่ฉัน เท่านั้น ก็พอใจอยู่ภายใน โอ้โอ้แม้เธอจะมีใครไม่สนใจแม้ความเป็นจริงจะเป็นเช่นไร ไม่รู้แค่มีเธออยู่ ในใจ
จบเพลงแล้ว
อ่ะพี่เมย์พี่เมย์พี่เมย์แก้ตัว week ไหน
ครับเป็น week แรกครับผมเขาบอกว่าผมแบบว่าตะโกนไปครับ
เพลงอะไรคะ
เพลงใจกลางความเจ็บปวดครับ
อ๋อเจ็บปวดตรงไหนคะ
ตามแขน
เขาบอกใจกลาง
ไม่ตรงนี้
อ่าเชิญเลยเชิญเลยน้องเมย์
อยู่ตรงกลางใจอยู่ที่ใจกลางความเจ็บปวดรวดร้าวที่มี ไม่เคยคิดเลยสักนิดว่าชีวิตต้องมาพบจุดจบอะไรอย่างนี้ เจ็บแต่ยอมไปปล่อยวางดวงใจให้กับคนที่เขาต้องการ เธอจากไปแล้ว เหลือเพียงความอ้างว้าง
พี่ก้องนั่งอินกับเพลงเลยนะเมื่อกี้
โอ้อินเลยค่ะ
ขนลุกเลย
ช่วงแบบว่า
ฟินเลย
เสียงสูงนี่สุดยอดอ่ะมามุกกับมุกจะแก้ตัวเพลงไหนลูก
ทำดีทุกเพลงแล้ว
คือ
สิบสิบสิบ
สิบสิบสิบ
หนูคิดว่าเป็นเป็นเป็นอ่าวีคที่สามคน
girl group boy band
อ๋อบอยแบนด์เพลงอะไรลูกเพลงอะไรลูก
เพลงอะไรนะ Payphone Payphone ค่ะ Payphone ค่ะ
อ่ะ
เอาได้เปล่า
อ่ะลองร้องให้สามคน
เพราะว่า
มีหมวยลี่
เสียงเดียวกัน
มีมีมีหมวยลี่
หมวยลี่กินเนื้อ
โอเคโอเคอ่ะนี่ร้องร่วมเลยไหมสามคนไหม
ค่ะ
อยากแก้ตัวเพลงเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
ได้ค่ะเพลงจริงค่ะรู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยค่ะ
อ่ะลองดูลูกลองดูลูก
ยังเจ็บใจอยู่จะพูดเองเจ็บปวดทำไมนะ
อ่ะเอาหน่อย
โอเค
นับนับนับ
อืม
นับสินับสิ
ห้าหก
I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Where the time's gone, baby, it's all wrong. Where the plans we made for two. If happy ever after did exist, I would still be holding you like this. All those fairy tales are full of peace. One more stupid love song I be sick.
แล้วของเวเวกับเวลี่อยากอยากแก้เพลงนี้เหมือนกันใช่ไหมเวอยากแก้เพลงนี้เหมือนกัน
หนูนัดกับมุกไว้แล้วค่ะว่า
แต่เพลงนี้เวลี่นะ
นัดก็ได้ค่ะ
เขาไม่ได้
เพลงนี้เพลงนี้ก็อยากแก้ค่ะ
แต่จริงเพลงจริงอยากแก้เพลงไหนเพลงจริง
เพลงวีคสุดท้ายอะค่ะ ที่ออกเพลงวีควันแม่ค่ะ
อ่ะชื่อเพลงอะไรคะ
ขอให้เหมือนเดิม
อ่ะเดี๋ยวลองร้องสิลูกอ่ะ
ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมีเพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม
อ่า เวเนี่ยไม่ได้แก้ตัวเลยไหม โอเคแล้วนะ ไม่แก้ตัว
เขาบอกเขานัดกันแล้วเขานัดกันแล้ว
แล้วนะ
มีเพลงค่ะ
เพลงอะไรคะ
ลองสิจ้าจ้ามันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที
ใจเย็นค่ะ
โอเคก็ได้โอกาสแก้ตัวกันไปแล้วนะครับ ทีนี้มาพูดถึงอาทิตย์สัปดาห์ที่เราประทับใจดีกว่าคิดว่าตัวเองร้องได้ดีที่สุดเป็นสัปดาห์ไหนบ้างครับเริ่มจากเวเลย
หนูก็อยู่สองวีคกันนะคะก็
มันก็ขุดตัวเองตลอดเวลาเลย
วีควีคแรกค่ะ
วีคไหนไหมคะ
วีคแรก
วีคแรก
ไม่ขอก็จะให้ค่ะ
อ่า
อ่ะร้องโชว์หน่อยไหม
ลองไหมคะ
สักนิดไหม
ไม่ต้องขอฉันก็จะยอมให้เธอรักเขาก็เข้าใจ ได้จะยากอะไร ก็แค่หัวใจหัวใจหัวใจดวงเดียวย่อยยังไป
อ่า อ่ะเมื่อตอนที่กรุ๊ปแรกนะคะ มีน้องน้ำเนี่ยเป็นแบบเจ้าแม่ซีนน้ำตาถูกไหมคะ พอมาในกรุ๊ปสองเนี่ยมีใครบ้างที่เป็นโอ้เจ้าน้ำตาเหมือนกัน มีใครยกมือขึ้นเลยลูกอ่ะมุกมุกอ่ะมุกมุกชอบร้องไห้
จัน
จันไหมเป็นไหมจันเป็นไหม ทุกคนเลยปะคะหมวยเรียกร้องไห้ไหม
ผมไม่อยู่ผมไม่
บ้างนะคะลูกอ่ะ
ถามน้องเวดีกว่าแล้วเราออกจากบ้านคนแรกเสียใจไหม
อ๋อเสียใจไหมคะหนูว่าเสียดาย
ครับผม
เสียดายโอกาสแล้วก็ เหมือนกับพอออกมาเรารู้สึกว่าเราอยู่กับเพื่อนๆแล้วก็ได้เรียนกับเพื่อนๆได้อยู่กับสิ่งที่เรารักอะค่ะแล้วเหมือนเราออกมาแบบมันเคว้งคว้างอะค่ะว่าแล้วเราจะทำอะไรต่อหรอเราไม่ได้เจอเพื่อนๆไม่ได้เรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่มันก็เสียดาย
เสียดาย
ครับผม